สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากระบะพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะพามาชมเจ้าตัว Ranger XLS ในราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย ราคานี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งหล่อๆ แบบนี้เลยค่ะ มาดูกันเลยนะว่ามีแต่งอะไรกันมากันบ้าง นี่ค่ะ ชุดแต่งนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งของ Raptor ค่ะ Raptor คันนี้นะคะก็จะมีส่วนในกระจังหน้านะคะ จะเป็น Ford ค่ะ แล้ว มาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ที่ตัดด้วยสีแดงค่ะ ตรงนี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ ดูด้านฝากระโปรงของเรานะคะ ได้ใส่สกู๊ปมาด้วยนะ สกู๊ปตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงมาด้วยค่ะ มา มาดูกันด้านข้างเลย สำหรับด้านข้างของเรานะคะ แม็กตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กที่ ค่อนข้างยอดนิยมค่ะ ก็จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะสำหรับตัวนี้ดูกันด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างก็เสริมมาด้วยสติ๊กเกอร์ค่ะ ที่ติดเป็นรูปหมานะคะ <laughs> ยังไม่พอนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ แล้วก็เสริมมาด้วยราวหลังคาค่ะ ที่มีขนาดแข็งแรงนะคะ มา มาชมกันด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังก็ยังไม่พอค่ะ ด้านหลังยังตกแต่งด้วย roll bar Outlander เพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับตัวนี้ ข้อฝากระบะท้ายแบบนูนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ ตัวสีแดงไว้ว่า F O R D ค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger อีกค่ะ เดี๋ยวมาชมกันรอบคันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนค่ะไป เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS คันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ในเงื่อนไขที่ตุ๊กตาบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว โทรเข้ามาหาตุ๊กตาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สี่ เก้า เรามาเจอกันที่ฟอร์ดสาขากาลาปพฤกษ์นะคะ บ๊ายบาย ครับ